รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำนะครับกับเรื่องราวของสุขภาพในรายการก้าวทันโรคเจอกันทุกครั้งนะฮะในวันอาทิตย์เวลาดี 4 โมงเย็นแบบนี้นะครับรายการของเราจะทำให้คุณนั้นรู้เท่าทันโรคสุขภาพดีมีรอยยิ้มนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของสุขภาพดีถือว่าเป็นของขวัญสำหรับชีวิตของคนเราที่สำคัญและล้ำค่ามากที่สุดนะครับแต่เราก็ต้องยอมรับเมื่อสภาพร่างกายของเราเมื่อวัยของเรามีอายุมากยิ่งขึ้นสภาพร่างกายรวมถึงเซลล์ในร่างกายก็เสื่อมสภาพลงตามกาลเวลาแต่เมื่อเซลล์ในร่างกายของเราเสื่อมลงเราจะมีวิธีการในการฟื้นฟูให้เซลล์แข็งแรงได้อย่างไรติดตามได้ในรายการของเราครับ
ช่วงสุขภาพดีฉลาดคิด สนับสนุนโดยไวทาลีน
สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลาในการที่จะมาดูแลสุขภาพกันอีกแล้วนะครับหลายคนถามกับตัวเองว่าเอ๊ะฉันก็เป็นคนที่ออกกำลังกายทุกวันดูแลตัวเองเป็นอย่างดีรับประทานอาหารดีๆแต่ไฉนฉันถึงเจ็บป่วยได้บางท่านเนี่ยนะครับมีอาชีพที่ดูแลสุขภาพตัวเองเป็นอย่างดีนั่นก็คืออาชีพแพทย์แต่ปรากฏว่าแพทย์หรือคุณหมอก็สามารถที่จะเจ็บป่วยได้เหมือนกันนี่คือธรรมชาติร่างกายของชีวิตคนเรานะครับคุณผู้ชมครับและนี่แหละครับคือคำถามที่ว่าเอ๊ะคนเป็นแพทย์นี่เจ็บป่วยได้ด้วยเหรอแล้วเขาจะดูแลรักษาร่างกายอย่างไรวันนี้กรณีศึกษาของเราน่าสนใจมากๆครับท่านเป็นศัลยแพทย์อยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์เจ็บป่วยด้วยทั้งโรคเบาหวานและก็โรคไตแต่ท้ายที่สุดท่านกลับมารักษาตัวที่ประเทศไทยด้วยการรักษาการดูแลในระดับเซลล์อันนี้มีนัยยะสำคัญมากๆนะครับเหตุอันใดท่านถึงต้องบินข้ามทวีปกลับมาดูแลที่บ้านเราวันนี้เราพูดคุยกับดร.จันทร์นะครับกรณีศึกษาของเราและแน่นอนเราอยู่กับอาจารย์พันธิพาวัชโรบลด้วยสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับผู้ที่เป็นหมอแต่เจ็บป่วยและบินข้ามน้ำข้ามทะเลมารักษาถึงบ้านเราใช่ไหมอาจารย์พันธิพาฮะอาจารย์ครับต้องเรียนสอบถามดร.จันทร์ก่อนการเป็นแพทย์เนี่ยดูแลตัวเองอย่างไรเท่าที่ผ่านมาและการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
You see, as most people know, doctors are the laziest when it comes to looking after themselves.
ดร.จันทร์บอกแบบนี้ว่าคือเขาเนี่ยก็ เห็นว่าเป็นคนคิดว่าหมอเนี่ยจะดูแลตัวเองถูกต้องไหมฮะแต่จริงๆหมอเนี่ยก็ดูแลคนไข้ในงานหนักแสนหนักบางทีก็พลั้งเผลอที่จะดูแลตัวเองไปบ้างนะครับทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยนะครับแล้วก็สนใจเรื่องของแพทย์ทางเลือกใช่ไหมฮะอาจารย์พันธิพา
เป็นหมอทางศัลยแพทย์
ครับ
ทางสมองนะคะ เป็น brain surgery นะฮะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีเวลาแล้วมันเครียดด้วยนะ
ครับเครียดผ่าตัดอะไรดูแลรักษาคนไข้
ความเครียด ใช่แล้วแกงานแกหนักมากนะคะ
ครับ
แล้วก็ ศัลยแพทย์เนี่ยมันเครียดอ่ะทีนี้ความเครียดมากๆมันทำให้เกิด autoimmune ได้นะ
ครับ
ทำให้ภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเอง ก็กลายเป็นเบาหวานได้แต่เพราะจะเป็นเบาหวานด้วยเหตุอื่นอยู่แล้วด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ทำให้แกต้องเป็นโรคนี้มาถึง 30 ปี จนกระทั่งจะต้องไปล้างไตแล้วก็จะว่าสาเหตุเขาแน่นอนเขาเป็นเบาหวานมาเป็นเวลา 30 ปีนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นไตวายแน่นอนคนเป็นเบาหวานนานๆเนี่ยบางทีไม่ได้เสียชีวิตเพราะน้ำตาลเสียชีวิตเพราะไตวาย
อืมครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นกัน แล้วก็ล้างไตอยู่แล้วสัปดาห์ละ
ครับ
3 ครั้งนะคะ แกก็ปัสสาวะได้ออกมาลิตรหนึ่งรู้จริงๆว่าเกิดมาเพราะโรคนี้เกิดจากภูมิคุ้มกันไปทำร้ายตับอ่อนและทำร้ายไต ต่าง autoimmune นี่แน่นอนนะเราไม่มีสัปดาห์ไหนที่เราไม่พูดถึง
autoimmune ใช่ไหม
autoimmune เลยนะคะ
ครับ
คนที่ต้องไปโรงพยาบาลไปกลับไปมาไปมาอยู่เรื่อยตลอดเวลาตลอดชีวิตนี่คือเรื้อรังเนี่ย ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองพอรักษาไปแล้วไอ้ตัวนี้ก็ทำร้ายต่อ
ครับ
ภูมิคุ้มกันก็ทำร้ายต่อมันก็ไม่จบ นั่นก็คือเรื้อรัง
อาจารย์พันธิพาครับพูดถึงกรณีที่ดร.จันทร์ท่านยืนยันแบบนี้หน่อยฮะ
คือก็บอกว่ามาถึงก็รู้สึกว่ามีแรงอะ
ครับ
มาคือแน่นอนมันก็เหนื่อยจากการขึ้นเครื่องบินนะ
อืม
แต่ว่าวันสองวันมันก็คงต้องหายเหนื่อยแล้ว
ครับ
แต่ว่าปกติแกบอกแกนั่งที่ไหนแกหลับที่นั่น
อืม
นะคะ สังเกตดู ตอนนี้แก alert นะคะ you feel you gain energy back and you alert more than before, right?
ครับ อืม
And also the urine เนี่ยควร ปัสสาวะนี่มากขึ้นแต่นี่คือไอ้ตัวครีเอตินินลดไม่ลดเดี๋ยวเราต้องดูกันต่อไป
ปัสสาวะนะฮะ ครับ อืม
ต้องมาตรวจ Yeah, before you leave, we take your urine and we take your blood, we see the creatinine how much นะ to be scientific นะก็ดูไอ้ data ดู medical data
ครับดูข้อมูลนะ
ดูผลว่าผลทางวิทยาศาสตร์นะฮะทางการแพทย์ว่ามันของเสียที่ค้างในไตเนี่ยมันน้อยลงหรือไม่นะคะ
ครับ
เดิมทีเดียวของเสียที่ค้างในไตเนี่ยเขาเรียกครีเอตินินเนี่ย8นะคะ
อืม
แล้วก็ลงมา 6 ตอนที่ไปเมืองจีนกลับไปขึ้นมา 8 อีก
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็มาเราก็ดูว่าเท่าไหร่นะคะ เรายังไม่ สุดท้ายแล้วเราก็ถึงจะเจาะแล้วไปได้ผลยังไงเดี๋ยวเราก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ
ครับ
คือนั่นก็คือดร ในฐานะที่เป็นแพทย์เขาเข้าใจทฤษฎีนี้ดีนะคะพอเราอธิบายก็เข้าใจแล้วก็รู้ว่าอ๋อไอตัวที่สารสกัดที่เป็นเปปไทด์จากอวัยวะต่างๆ ในที่นี้เราก็ให้เปปไทด์คือสารสกัดของเซลล์ตัวเล็กๆเนี่ยเขาเรียกเปปไทด์เนี่ยนะฮะจากไตจากตับอ่อนนะจากสมองจากทั้งตัวจากองค์รวมทั้งหมดด้วยเนี่ย เขาก็บอกว่าแน่นอนเลยมันต้องเดินทางไปตรงจุดที่เป็นเป้าหมายคือจุดที่เป็นปัญหา
ครับ
problem organ organ คืออวัยวะที่เป็นปัญหาก็คือไตกับตับอ่อนแล้วก็หัวใจแน่นอนแล้วเส้นเลือดแล้วสมองทั้งหมด เมื่อสมองเนี่ยมันได้เลือดที่ไม่สะอาดเนี่ยนะฮะแล้วก็พอวันไหนที่ยังไม่ได้ล้างไตเนี่ยไอของที่ไปเลี้ยงข้างบนเนี่ยนะอาหารไปเลี้ยงบนก็ไม่สะอาดเขาก็ทำให้เขาไม่สดชื่น
ครับ อืม
ทำให้เขา
ร่างกายวีคอ่อนแอ
ล้าแล้วก็เดี๋ยวนั่งตรงไหนหลับตรงนั้นทีนี้เราก็บำรุงสมองเข้าไปด้วย
ครับ
แน่นอนอ่ะเอาไว้ไอ้เลือดที่เข้าไปเลี้ยงสมองอันนั้นก็ยังไม่ได้สะอาดนะฮะมันก็ต้องล้างไตนะคะก็คือเราก็มีอาหารที่ดีเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงสมอง
ครับ
ทำให้สมองเขาสดชื่นขึ้นเพราะฉะนั้นอาการที่ง่วงหลับแน่นอนไอ้หลังที่ไปล้างไตมันก็ง่วงก็หมดแรงนะฮะ
ครับ
แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ก็ดูว่าไม่หลับไม่ง่วงไม่เหงาไปเดินจตุจักรไปไหนต่อไหน
ครับโอ้แข็งแรงไปได้ทุกที่
ก็ลอยพาไปเดินจตุจักรไปได้อยู่แกงโก
ครับเท่าที่ได้ยิน 2-3 ครั้งจากดร.จันนะฮะคำหนึ่งที่ดร.จันพูดเสมอก็มันเป็น a very good chance นะฮะเป็นโอกาสที่ดีในการที่เขาได้เข้ามารักษาตัวเองเข้ามาดูแลตัวเองในระดับเซลล์แล้วก็มันเป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะสามารถที่จะขยายและก็เผยแพร่องค์ความรู้ที่ได้ผลนะฮะและอีกอย่างหนึ่งคือท่านเป็นหมอเองด้วยท่านเป็นศัลยแพทย์เองด้วยท่านมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิทยาการต่างๆและเมื่อท่านเจ็บป่วยท่านได้รับการดูแลและผลที่เกิดขึ้นทำให้สุขภาพร่างกายท่านแข็งแรงขึ้นท่านก็สามารถที่จะบอกต่อแล้วก็อยากจะขยายองค์ความรู้นี้ให้แก่ผู้เจ็บป่วยหรือว่าผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพตัวเองทุกท่านนะครับนี่แหละครับนี่เป็นเรื่องราวสุขภาพดีๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
ช่วงสุขภาพดีเลือกได้ สนับสนุนโดยไวทาลีน
คุณผู้ชมครับช่วงนี้กลับมาเข้าสู่ช่วงของการตอบคำถามสุขภาพกันบ้างนะครับมีคุณผู้ชมเนี่ยถามเข้ามาอย่างนี้ครับว่าคุณแม่เส้นเลือดในสมองแตกผ่าตัดแล้ว4เดือนยกแขนขาได้ยังไม่พูดให้อาหารทางสายยางแล้วก็รับประทานยากันชักมา3เวลาและอีกท่านหนึ่งที่ถามคำถามมาจะลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเป็น บอกว่าอายุ70ปีเส้นเลือดตีบบริเวณก้านสมองร่างกายซีกซ้ายอ่อนแรงคอตกทรงตัวไม่ดีเป็นเบาหวานความดันสูงแล้วก็กินยาคุมอยู่2กรณีนี้เลยเรียนถามคุณหมอเรื่องของเส้นเลือดในสมองแตกตีบตันเหล่านี้นะครับถามอาจารย์ถามทั้งอาจารย์พิษแล้วก็คุณหมอศิรนาถแต่ว่าขออนุญาตถามคุณหมอศิรนาถก่อนนะครับว่าเส้นเลือดในสมองมีความสำคัญอย่างไรอะไรบ้างฮะ
จาก2คำถามเมื่อกี้ที่ฟังมาเนี่ยนะคะก็คือมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดในสมอง
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าหลอดเลือดในสมองมีปัญหาเนี่ยภาษาทางอังกฤษเนี่ยจะเรียกกันว่าศัพท์ทางการแพทย์เนี่ยนะคะจะเรียกว่า
ครับ
stroke คือคนไข้มีปัญหา stroke
ครับ
นะ stroke เนี่ยก็คือเลือดไปเลี้ยงสมองเนี่ยไม่พอจากหลอดเลือดมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
นะคะซึ่งส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอก็เหมือนที่คุณบรุ๊คพูดเมื่อกี้ก็คือมีทั้งแตกตีบตัน 3อย่างเนี่ยแหละที่หลอดเลือดมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอนะคะ
ครับ 3คำสำคัญ ครับ
ซึ่งแตกตีบตันเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว 80% เนี่ยมาจากการตีบ แล้วแตกค่อย 20% ส่วนใหญ่มันตีบมากกว่าเพราะว่าอะไรคะตีบจากอะไรได้บ้าง
ครับ อะไรฮะ
ไขมันเดี๋ยวนี้นะคะกินไขมันกันเยอะไขมันกันสูงทั้งนั้นมันก็ไปอุดตันหลอดเลือด
ครับ ครับ
หลอดเลือดเราก็เหมือนท่อน้ำอะค่ะปกติพอมีตะกรันมาอุด
อ่า
มันก็ตีบเล็กลงเนี่ยก็คือมันก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองน้อยลง
ครับ ยิ่งนานวันนานเข้านานเข้ายิ่งอุดเข้าไปใหญ่
ใช่ค่ะก็มันก็หลอดเลือดเล็กแล้ว
ครับ ครับ
บางคนอาจจะไม่ใช่แค่ไขมันอะไรคะลิ่มเลือดตัวเอง
อ๋อ
ลิ่มเลือดแล้วเกิดจากอะไรล่ะ
เกิดจากอะไรฮะ
บางคนเป็นโรคหัวใจค่ะ
ครับ
หัวใจมันต้องบีบตัวเป็นจังหวะแต่นี่หัวใจเขาพริ้ว
ครับ
ไม่บีบเป็นจังหวะ clot เกิด clot
อืมครับ
เลือดเรามันจะพอลองเจาะออกมาสิคะแวบเดียวจะ clot มันจะมีภาวะการหยุดเลือดข้างในเขาเรียก
ครับ
clotting factor
ครับ
อันนี้มันเป็นภาวะที่แบบว่า ช่วยทำให้เราไม่ตายอ่ะคือเลือดไม่เสียเลือดออกไปมากไป
ครับ
งั้นก็คือสมมติหัวใจทำงานบีบไม่เป็นจังหวะบีบพลิ้วมันก็จะเกิดมี
อือฮึ
clot อยู่ในโพรงหัวใจ
อืมครับ
พออยู่ดีๆ clot อันนั้นมันหลุดออกมาจากที่เกาะอยู่ที่ผนังหัวใจบีบฟืดไปอุดตันที่สมอง
อะฮะ โอ
เอาละก็หลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองอันนั้น
้
ก็อุดตันจากลิ่มเลือดที่
ครับ
มันโทรมาโดนผลักมาอย่างเงี้ยค่ะหรือจะเป็นอุดตันที่อื่นบางคนเป็นเส้นเลือดขอด
อ๋อ ครับ อือฮึอ้าวอันนั้นก็ถือว่าเป็นอาการอีกแบบหนึ่งเออ
เส้นเลือดขอดที่ขาใช่ค่ะ เส้นเลือดขอดที่ขาอันนั้นก็จะทำให้พอมันบีบแรงๆเส้นเลือดขอดนั้นก็มาอุดตันที่ตรงสมองได้
ครับ โอ้โฮ
ถ้ามีเส้นเลือดอุดตันที่จุดไหนอย่างเงี้ยค่ะเส้นเลือดขอดที่มันมีการอุดตันนะคะเป็น deep vein thrombosis ไม่ใช่เส้นเลือดขอดธรรมดานะคะ
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เป็นเลือดไปอุดตันที่สมอง
อืม
อันนี้ก็เป็นสาเหตุว่า จากการตัน
ครับ
ก็คือพบได้ 80% เลยของคนไข้ที่สโตรก
อืมครับ
แล้วเส้นไหนที่ตันล่ะคะถ้าเส้นนั้นมันตันสมองเส้นก็จะเสียสมองส่วนนั้นไปสมองขวาก็คุมการทำงานซีกซ้ายที่เรารู้กันอยู่แล้วสมองซ้ายก็คุมทางซีกขวา
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
นะคะก็คืองั้นก็กล้ามเนื้อในจุดที่สมองนั้นต้องคุมก็จะเสียไป
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกแตกทำไมถึงแตกล่ะ
ครับ
ก็คือความดันสูงไงคะปกติหัวใจต้องดัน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 ความดันต้องระดับ
ครับ
120/80 นี่คือความดันปกติ
ครับ
คุณไป200อย่างเงี้ย
โอ้โฮสูงมากครับ
หลอดเลือดคุณก็โดนฟูดฟูดดันแรงๆหลอดเลือดก็เปราะบางโดนดันแรงๆอยู่5ปีแตกโป๊ะ
ครับ อืม ครับ
เส้นเลือดก็แตก
ครับดังนั้นอย่าง2กรณีนี้เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุทั้งสิ้นผู้สูงอายุนี่เสี่ยงต่อ
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะเพราะหลอดเลือดใช้มานานแล้วความยืดหยุ่นมันไม่ดีเหมือนเด็กๆแล้วการเราการดำรงชีวิตการไลฟ์สไตล์ของเราออกกำลังกายน้อย
เออ ครับ ครับ
หลอดเลือดก็ยืดหยุ่นน้อยต่างๆอาหารคุณ
อาหาร
smoke ไหมสูบบุหรี่สารนิโคตินในบุหรี่พวกนั้นมันทำให้
ครับ
ออกซิเจนไปสู่หลอดเลือดน้อยค่ะมันไปปิดตัวหลอดเลือดหลอดเลือดมีแผล
ครับ อืม
ความเครียดเป็นจุดเกิดของ การทำให้
การไม่ดูแลตัวเองเรื่องออกกำลังกายอาหารและความเครียด
ทีนี้เราจะดูแลยังไงป้องกันได้ยังไงก่อนอื่นเลยเนี่ยเส้นเลือดก่อน
ช่วงสุขภาพดีมีสุข สนับสนุนโดยไวทาลีน
โอ้โหได้รับความรู้นะฮะแต่ว่าถ้าเรื่องของการดูแลระดับเซลล์เนี่ยจะทำอย่างไรนะครับต้องถามอาจารย์พิษการไม่ดูแลตัวเองเรื่องออกกำลังกายอาหารและความเครียดใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับผมใช่ครับความเครียดเป็นจุดเกิดของ การทำให้ ภูมิคุ้มกันผิดปกติ
ครับ
นะครับภูมิคุ้มกันผิดปกติปุ๊บระบบต่างๆในร่างกายก็จะรวนไปหมดเลยนะครับในกรณีของเคสที่เป็น stroke เนี่ยนะครับหรือเส้นเลือดแตกตีบตันทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ทั้งสองท่านที่ถามมาเนี่ยนะฮะครับ
กรณีนี้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเส้นเลือดเนี้ย ในเคสนี้คือแตก
ครับ
ใช่ไหมครับ ทำไมเส้นเลือดถึงแตกได้
อืม
คุณหมอซีน่าได้เรียนแล้วว่าคือถ้ามีความดันสูงนะครับเกิดการตีบมากๆความดันในหลอดเลือดก็สูง
ครับ ครับ
หลอดเลือดขยายตัวไม่ได้
ครับ
นะครับมันก็เกิดแตกขึ้นมานะครับพอแตก
ครับ
อวัยวะของที่สมองบริเวณนั้นก็จะขาดออกซิเจนนะครับ
ครับ
อวัยวะที่เกี่ยวข้องกันก็จะทำงานไม่ปกตินะครับ
อืมครับ
อันนี้เราจะดูแลยังไงป้องกันได้ยังไงก่อนอื่นเลยเนี่ยเส้นเลือดก่อน
ครับ
นะครับเส้นเลือดเนี่ย ถ้าที่จะแตกได้คือ มันยืดหยุ่นไม่ได้แล้วคือเส้นเลือดมันแข็งตัวนะครับแข็งตัวก็เนื่องจากอะไรหลายๆสาเหตุที่คุณหมอสุนาได้เรียนไปแล้วนะครับมันเกิดการแข็งตัวไม่ว่าจากเบาหวานไม่ว่าจากไขมันที่ไปเกาะหลอดเลือดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะพอขยายตัวไม่ได้เนี่ยพอมีความดันที่เพิ่มจากปกติไปนิดหน่อยเนี่ย
อืม ครับ ครับ ไปดันเขาอีก
ใช่ก็แตกนะครับเพราะมันเปราะบางนะครับ
อืมครับ ครับ
ถ้าเราจะดูแลด้วยระดับเซลล์เลยนะครับก็จะลดภาวะเสี่ยงในการที่เกิดเส้นเลือดแตกตีบตันขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเซลล์สมองบริเวณนั้น
อืมครับอืมครับ ครับ
ตายไปแล้วนะครับคือตาย completely เลยจะไม่เหลืออะไรอีกแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ในกรณีนี้จะไม่สามารถฟื้นฟูหรือขึ้นได้ในเคสที่รู้สึกว่าจะ อ่อนแรงหนึ่งข้างซีกซ้ายอ่อนแรงนะครับ
ใช่ซีกซ้ายอ่อนแรงฮะคอตกทรงตัวไม่ดี
นั่นหมายถึงสมองซีกขวามีปัญหา
อ๋อครับครับแล้วก็จะดูแลได้ด้วยเบาหวานความดันสูงนี่ก็ดูแลควบคู่กัน
นะครับ คุณจะเป็นเบาหวานหรือเป็นโรคหัวใจส่วนใหญ่แล้วก็จะต่อเนื่องกันหมดถ้าเป็นเบาหวานแล้วสุดท้ายก็จะเป็นโรคไตนะครับ
ครับ อืม
เลือดมันข้นมีน้ำตาลเยอะหัวใจทำงานหนักก็จะเป็นโรคหัวใจก็เป็นโรคความดัน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็แตกตีบตันตามมานะครับ
อืมโอ้โหมันเป็นระบบของเขาเลยนะ
เป็นระบบก็เลยครับ
ดังนั้นเราก็ต้องดูแลเขาเป็นระบบเหมือนกันเออ
ทั้ง ระบบเหมือนกันเช่นกันครับ
ครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเรื่องราวของแนวทางการรักษาในระดับเซลล์แบบนี้ ก็สามารถเข้าร่วมงานสัมมนาสุขภาพที่จัดขึ้นได้นะคะ โดยจัดขึ้นทั่วประเทศตลอดทั้งปี 2559 มีกำหนดการสัญจรสุขภาพดีไปตามจังหวัดต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ เสาร์ที่ 30 กรกฎาคม จังหวัดขอนแก่น อาทิตย์ที่ 30 กรกฎาคม จังหวัดนครราชสีมา เสาร์ที่ 6 สิงหาคม กรุงเทพมหานคร เสาร์ที่ 20 สิงหาคม จังหวัดบุรีรัมย์ เสาร์ที่ 17 สิงหาคม จังหวัดจันทบุรี โดยภายในงานจะมีการให้ความรู้เวิร์กช็อป การมีชีวิตที่ยืนยาว ด้วยการดูแลสุขภาพในระดับเซลล์ แนะนำการดูแลสุขภาพเป็นรายบุคคลสำหรับผู้ร่วมสัมมนา โรคมะเร็ง โรคไต โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ ภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเอง SLE อัมพฤกษ์ อัมพาต โรคกระดูกเสื่อม รูมาตอยด์ พาร์กินสัน กล้ามเนื้ออ่อนแรง ALS โดยทุกงานสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่หมายเลข 02-874-0980-4 และ 086-509-6666 ค่ะ ข่าวดีอีกหนึ่งข่าวค่ะ เปิดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลเซลล์ 3 หลักสูตร หลักสูตรเบื้องต้น หลักสูตรชั้นกลาง หลักสูตรชั้นสูง สำหรับประชาชนทั่วไปที่สนใจ แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ อบรมเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ สนใจสำรองที่นั่งโทร 02-874-0980-4 และ 086-509-6666 ค่ะ และมาติดตามเรื่องราวสาระความรู้การดูแลรักษาร่างกายในระดับเซลล์ได้ในรายการก้าวทันโรค ทุกวันอาทิตย์ เวลา 16:05 น.ถึง 16:30 น.ทางททบ 5 แห่งนี้ค่ะ